เฮ้ยเฮ้ยผัดกันป้อนดิผัดกันป้อนดิ
อ่ะอาชาตาหวานป้อนพี่บ้าง
เออเลยเลย
อุ้ยพี่ล็อก
ป้อนตรงป้อนตรงๆดิ
อ้าวเลย
ไม่ตรงไม่ตรงบอกเขาดิ
เอาให้ตรง
สรรสร้างความฮากันดีเว้ยเฮ้ย
ๆไม่ตรง
ตรงปากพี่
ตามึงอะไม่ตรง
โอ้ เอาทำไม เดี๋ยวตามผมตามไปไหนเนี่ยหนีไปไหนอย่าลืมนะ
อ้าวนี่เขาเล่นกันตึมตึมตึมไม่เล่นอะไรบ้างเหรอ
อะไรฮะแค่กระพริบตาเนี่ยอาจารย์
เฮ้ย
มุกก็มาแล้วนะ
กระพริบหนึ่งครั้ง
ลืมลูกลืมเมีย
กระพริบครั้งที่สอง
ลืมหนี้ลืมสินเห็นป่ะ
ขยับแว่นหนึ่งครั้ง
เออ
ลืมบ้านลืมช่อง
เออ
เพราะว่าไปสุพรรณ
เออ ปล่อยให้มันนิ่งๆอย่างนี้แล้วแว่นกูอะ
ใครใช่ใครมา
สวยที่สุดในโพธาราม
ใครอะ
สวยมากเลย ไม่บอกอะมาเลยดีกว่า
พาเข้ามา
สวัสดีค่ะ
ใบเฟิร์นพัชกร
นี่ เอาขนมมาให้
ขนมอะไรครับใบเฟิร์น
เป็นบานอฟฟี่พายทำเองค่ะชื่อว่าสวีทพัทนี่เอามาให้พี่บอลเลย
หน้าตาเป็นไงเนี่ย
ใช่ข้างหน้าตาก็จะเขียนชื่อด้วยว่าเป็นของพี่บอลสามารถที่จะแบบว่าให้เป็นวันกงวันเกิดวันวาเลนไทน์ให้คนนั้นคนนี้เป็นชื่อเลยอยากที่จะให้แบบพวกพี่แบบชิมแล้วก็วิคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมเพราะว่ามันได้ไหมหวานไปหรือเปล่าหรือว่ามันเข้มข้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มามามาเดี๋ยวตั๊กขอลองชิมก่อน
ไม่ใช่มือ มันไม่ใช่ชื่อพี่พี่จะมากินได้ยังไง
จะมาช่วยรีวิวไง
บิลีฟบิลีฟอย่าทำกับป๊าป๊าอย่างนี้นะบิลีฟ
เฟิร์น
เอาละ
เฟิร์น
มาแล้วบิลีฟมาแล้ว
เฟิร์นเฟิร์น
บิลีฟ
พี่ไหว้เฟิร์นแล้วอย่าทำเลยเฟิร์น
พูดกับป๊าป๊าดีบิลีฟ
ป๊าป๊าท้า
ลูกกู
มาไทยนะมาไทยนะ
เฟิร์น พี่ไหว้เฟิร์นแล้ว ลูกกูเนี่ยสี่ขวบ แบบนี้เป๊ะเลย
เฮ้ยเอาขนมมากินก่อนพี่ดูรสชาติหน่อยเป็นไง
แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันมันต้องเตรียมมาของพี่นุ้ย
ขอบคุณมากเฟิร์น
พี่นุ้ย
อะไรเนี่ย
ขนมของพี่นุ้ยค่ะ
ทำไมไม่วางไว้ตรงคางสามแพร่งเดี๋ยวพี่ไปกินเอง ใส่กระทงดีกว่ามึงนึกบ้าเนี่ยเอามาชิ้นเดียวอ่ะ
ก็ไม่อยากให้พี่นุ้ยกินอะไรหวานๆเยอะเดี๋ยวก็จะตามนะค่อมไป มีนะ
มีด้วยเนี่ย
เนี่ยเห็นป่ะบิลีฟมันรู้ใจพ่อป๊าป๊าป๊า
รู้ใจพ่อตลอดเลย
มีนะ
เฮ้ย
โอเค ส่วนพี่มีนะ
อ้าวมีมีแน่
มี อ่า
ขนมอะไร
ตาเอ
เฮ้ย
ที่ไหนมา
สุพรรณเนิมบางนางบวช
เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่
โยนให้ปลาเลยเนี่ย
น้องอุตส่าห์ไปซื้อมาให้นะ
เด็กรับไปห่อแล้ว